กลโกงของครีมทาฝ้าร้านไหนนะครับที่บอกว่าใช้ครีมทาเพียงครั้งหรือ2ครั้งแล้วหายครับมาฟังคลิปนี้เลยครับใครนะครับที่ซื้อครีมนะครับไปใช้แล้วปุ๊บคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นครับผมจะว่าระวังนะครับเขาเองอาจจะแอบไปทำเลเซอร์มานะครับแล้วเอามาทำ before after ให้เราดูจนเราหลงเชื่อครับพอเราใช้กลับไม่ได้ผลครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาฝ้านะครับฝ้าในปัจจุบันมีอยู่2แบบนะครับก็คือฝ้าแบบตื้นครับกับฝ้าแบบลึกครับเอามันต่างกันยังไงล่ะฝ้าแบบตื้นครับจะสังเกตเลยมันจะเป็นอยู่รอยตื้นๆครับแล้วก็จางๆครับไม่เข้มมากแต่ถ้าเกิดฝ้าแบบลึกล่ะมันจะเป็นดำๆครับคือลึกกว่าชั้นหนังกำพร้านั่นแหละคือฝ้าแบบลึกครับผมอันนี้จะรักษาได้ยากครับทาครีมไป 6-7 ครั้งปุ๊บแล้วขาวๆขึ้นเนี่ยอันเนี้ยถ้าหากไปทำเลเซอร์นะครับเข้าร่วมนะได้จริงครับ 6-7 ครั้ง bright เลยครับขาววิ้งวับเลยครับ ใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าเลเซอร์เองเขาไปทำการกระจายหรือทำการลอกในกลุ่มที่เป็นของตัวฝ้าครับทำให้ฝ้าเนี่ยมันจางลงไปอย่างรวดเร็วครับจึงทาครีมจำนวนน้อยลงครับแต่เขาไม่ได้บอกตรงนี้ไงพอเราเห็นปุ๊บเราก็หลงเชื่อเราก็ซื้อครีมมาใช้แต่ผลลัพธ์ที่ได้ครับมันไม่จางครับหรือมันจางแต่มันก็ไม่ใช่7ครั้งครับมันต้องมากกว่านั้นถูกไหมครับดังนั้นใครเป็นฝ้าอยู่ตอนนี้นะครับวิธีการรักษาฝ้าที่ได้ผมไม่ว่าจะเป็นฝ้าลึกหรือฝ้าตื้นก็ตามนะครับแนะนำเลยครับเลเซอร์ครับเป็นคำตอบในการแก้ปัญหาที่ถูกต้องรวดเร็วและก็ประหยัดที่สุดครับ